อะไรของมันตั้งอย่างไม่รู้
ควงลงมา
เรียบร้อยเลย ทอกอยู่นั่นแหละ
ควงแล้วนะ
สามล้อเครื่องไม่แรง
โอ้ เกมเกม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาละเอาละ
เดี๋ยวมันลงแล้ว
แต่ก็ถ้าหนึ่ง
ครับ
ผมอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยนะ
มันอยู่แต่
ไม่ใช่ใหญ่ขาวไปนะ
ไม่ใช่เขาไม่มาเพราะเรื่องวันนั้นนะวันที่ผมบินของวิชาวันแรกว่า แล้วเนี้ยที่เขาไปเกาะร่มช่วยวิ่งกันเลยแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เขาเกาะอยู่ใครเกาะกับฮันเน็ต แต่ฮันเน็ตกา
ช้างไปไหนวะ
สีแดงอ่ะมันจะเป็นตัวตะขอ
เกาะอวกาศแล้ว
แต่ตัวนี้
ช้างมันไปไหนวะ
ผ่านกล้อง
ทำไมความรู้สึกลงมาแตกต่างที่ พี่โอม ทำไมหน้าคลิปมันแตกต่างกับพี่โอมทั้งขึ้นทั้งลงเลยวะ สีหน้าแตกต่างกันจัง
ดูน้ำมันด้วยนะใช้น้ำมันด้วย ได้ครับเชิญเลยครับได้ครับ